เฮ้ย กูถามอะไรหน่อยดิ
ว่าไป
ทำไมวันนี้มึงกินน้ำบ่อย
อ๋อ กูเพิ่งกินปลาดุกเอ็มที่ไปเลยเจ็บคอ
ปลาดุกเอ็มที่อะไรวะ
นี่ไง ตืดตืดตืด
เอ็มที่พองนี่ปลาดุกฟู
นี่ต่างหากแหละปลาดุกฟู
เออ กูไม่ถามก็ได้ไอ้สัส
เคยดูนารูโตะปะ
เคย ทำไมวะ
แล้วรู้หรือไม่สัตว์ที่มีอวัยวะเพศเยอะที่สุดในเรื่องนารูโตะคือจิ้งจอกเก้าหำ
เดี๋ยวมึงจะโดนกระสุนกงจักอัดหน้า เอามึงดิ แล้วมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เป็นไปไม่ได้ Illuminati confirm
รู้หรือไม่
ไม่
ไม่รู้เหรอ
ไม่ได้ถาม